พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณคาเรน เอ็ดวิท มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เพียงพอเสมอ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อ สิบเจ็ด เขาได้กินอิ่มทุกคน แล้วเขาเก็บเศษอาหารที่ยังเหลือนั้นได้ สิบสอง กระบุง คุณคาเรน เอ็ดวิทเป็นพยานว่า
หลายปีก่อน ดิฉันเข้ารับหน้าที่ศิษยาภิบาลใหม่ ที่รับใช้ในตำบลเล็กๆในชนบท ดิฉันได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพต้อนรับจอชและภรรยา หัวหน้าองค์กรมิชชั่นอินเดียจากโอคลาโฮมา ในฐานะวิทยากรรับเชิญมายังคริสตจักรของเรา เมื่อเสร็จสิ้นการนมัสการ ดิฉันได้เรียนรู้ว่าจะต้องดูแลอาหารมื้อค่ำสำหรับแขกของดิฉัน ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปที่โบสถ์อื่นต่อในช่วงบ่าย ดิฉันรู้สึกกระวนกระวาย เพราะไม่เคยจัดเลี้ยงใครมาก่อนเลย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด ดิฉันมีเนื้อเพียงเล็กน้อยในหม้อตุ๋น ซึ่งเพียงพอสำหรับคนหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่เพียงพอสำหรับสามคน ดิฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพาพวกเขาไปที่ห้องพักเพื่อพักผ่อน แล้วก็ไปคุ้ยดูในตู้กับข้าว เพื่อหาของมาเพิ่มเติมที่มีอยู่ ดิฉันได้มันฝรั่งบดสำเร็จรูปหนึ่งกล่อง และถั่วเขียวสองกระป๋อง แล้วยังพบขนมพุดดิ้งสำเร็จรูปหนึ่งกล่อง ดิฉันอธิษฐานขอให้มีนมพอในตู้เย็น เพื่อเทใส่ผสมในมันฝรั่งบดและขนมพุดดิ้ง ปรากฏว่าเรามีอาหารที่อิ่มท้องและน่ารื่นรมอย่างน่าอัศจรรย์ และแขกของดิฉันได้รับการเลี้ยงดูก่อนการเดินทางต่อไป ทุกครั้งที่ดิฉันอ่านเรื่องราวของพระเยซูที่ทรงเลี้ยงอาหารคน ห้าพัน คน ดิฉันจะนึกถึงมื้ออาหารที่ดิฉันได้จัดเลี้ยงหัวหน้าจอชและภรรยา วันนั้นดิฉันเรียนรู้ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วเรามีมากกว่าที่เราคิดว่าเรามีเสมอ แม้จะดูเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำด้วยความรักก็มีเพียงพอเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ สำหรับพระเจ้ามีเพียงพอเสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ให้การต้อนรับด้วยใจกว้างขวาง ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ เพราะพระองค์รู้ถึงความต้องการจำเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลาย ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลขอ และน้อมรับของขวัญจากพระองค์ด้วยใจที่สำนึกในพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ